สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับสู่รายการ ฟรีไอ Channel นะฮะวันนี้เราจะมารู้จักกับรางรถไฟกันนะฮะ เออนะครับ โอเค รางรถไฟนั้นก็รู้ๆกันอยู่นะ มันก็เป็นรางสำหรับรถไฟฮะ รถไฟนะครับ ผมได้ทำการคราฟนะฮะ นี่คือวิธีคราฟรถ นี่คือวิธีคราฟนะเดี๋ยวต้องใช้ redstone ด้วยนะสำหรับรางบางอย่าง ไม่ใช่รางสังหรณ์ โอเค อันนี้คือรถไฟฮะ รถไฟ Minecraft นะ เอ้าแล้วจะดึงออกมาทำไมเนี่ย โอ้ ฮะ เอ้ย ก็ประมาณนี้ฮะ แล้วเหล็กเปิดเสียง โอเค เหล็ก เหล็ก เหล็กนะ ก็รางรถไฟก็ทำอย่างนี้ นี่ก็คือรางรถไฟแบบนี้ฮะ แล้ว ผมใช้อยู่สองรางฮะ รางรถไฟแบบนี้ เป็น เป็น เป็นรางรถไฟ power rail power rail ซึ่งได้ทำการคราฟเอาไว้แล้ว โอเค วิธีวางรางฮะ ให้เราวางบนบล็อกต่างๆฮะ วางได้หมดนะ เพราะว่า อันนี้ก็วางได้ฮะ กดแบบนี้ หรือว่าจะกด กดชิปนะ กดชิปแล้วก็อันนี้วางได้ แต่กล่องวางไม่ได้ กล่องวางไม่ได้ช่างมันนะ เราก็วางรางได้ฮะ สามารถเลี้ยวได้เลย แล้วเราก็ต่ออีกทางนึงฮะ บางคนสงสัยว่าทำไมมัน มันไม่ไปทางนี้ฮะ เราสามารถทำให้มันไปได้ฮะ โดยการ เอาริเวอร์มา มาเยอะเลย แล้วก็หิน ยี่สิบสี่ก้อนพอ เราสามารถทำแบบนี้นะ เพื่อสลับรางรถไฟ อย่างนี้ครับ ดูฮะ เอารางมาเยอะทำไมเนี่ย แล้วในการไปเนี่ย เราต้องใช้ตัวดัน การไปมีอยู่สองวิธีฮะ การใช้ให้ตัวเราดัน ถ้าเราอยากเลี้ยว เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เราก็ปรับตรงนี้ได้เลย ปรับได้หมดฮะ โอเค ส่วน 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 power rail นะ power rail นั้นสามารถทำให้รถรางเราแล่นเร็วได้ขึ้นฮะ ก็คือแบบนี้ สมมุติก็คือมันจะไปได้ฮะ มันก็จะเร็วขึ้นนะ ไม่ต้อง จะทำให้เราไม่ต้องอืดช้านะ อย่างนี้เลยฮะ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างเงี้ย ก็ไปเร็วขึ้นนะ อ๋อ ทุบออกก่อน แต่ว่าเวลาเปลี่ยนนี่ก็ ต้องรัวๆหน่อย เปลี่ยน ไม่ทัน ก็ ก็วิธีออกของมันนะไม่ไม่ต้องทำแบบชนเสมอไปก็ได้มีวิธีง่ายกว่านะฮะ ก็ทำอย่างนี้ เอา power rail วางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้วางไว้ตรงนี้ เอาบล็อกออกวางไว้ตรงนี้อีกแล้วใช้ button หิน ไม้ก็ได้นะ วางไว้ตรงนี้ก็เป็นชานชาลา เป็นชานชาลาแล้วครับเราจะเอาเอามาเยอะแยะทำไมเนี่ย ใช้ก็ไม่ค่อยเยอะ วางอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขึ้นไปเลยแล้วก็กด นะตัวเราจะนั่งเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดไปเลยฮะ เอาไม่ใช่กดออก ไป มันเป็นอะไรวะเนี่ย เอา ไอ้มันขึ้นไม่ได้ เฮ้ยมันกดไม่ได้ โอเคนะเรามีวิธีแก้ เรามีวิธีแก้อยู่แล้ว เอา redstone มา แค่นี้ฮะ แล้วก็กดไปเลย อ๋อเลี้ยวขวา ก็ส่วนมือเรามันก็จะเป๋ๆไปหน่อยฮะ โอเคกลับมาแล้ว รางนั้นจะมีทั้งหมดสี่รูปแบบนะ ก็อีกสองรูปแบบก็จะทำ ทำมาแต่ว่าแต่ว่าจะไม่เอาออกมาค้ามา ทำแบบนี้ อีกสองรูปแบบ ปั๊บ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  อันนี้อัน อันนี้เป็นของเก่านะ ของใหม่ ของใหม่สอนแน่ อันนี้ของเก่านะก็คือ ก็คือต้องให้ให้รถไฟมาโดนไอ้ไอ้แท่งอันนี้มันก็จะมีกระแสไฟฮะ ส่วนอันนี้ของใหม่ครับ นี่ โอ้ลืมไปฮะ ต้อง ใช้ redstone torch โอเคมันแหลกๆหน่อย ก็ไม่รู้ว่าทำไมฮะ สงสัยอากาศมันร้อนมันเลยกระตุกนะเป็นอย่างนี้แหละเกม อย่างเงี้ยเราก็จะได้ ไอ้ อะไรเขาเรียกว่า อาร์ อาร์ติเว เอติเวเตอร์ลานเร็วฮะ ก็ใช้สำหรับ ใช้ ก็คือมันก็จะมี มันก็จะมี minecart รถไฟที่มี มี ที เอ็น ที อยู่ข้างบนนะฮะแต่ไม่รู้ใช้ไปเพื่ออะไรฮะเอามีเหล็กอยู่ตรงนี้ เก็บเก็บไป redstone มาอยู่ตรงนี้สิ โอเคฮะเก็บ โอเคนะครับ เราสามารถต่อไปได้ยาวอีก มัน ไม่ว่าท่านจะเลี้ยวไปทางไหน โอเค ภาคนี้ก็ ต่ออีกนิดนึงแล้วกัน จริงๆมันถ่ายไว้เยอะแต่ว่ามันลืมหมดแล้วอะมัน อันนี้ อันนี้ก็ประมาณเบื้องต้นนะ เบื้องต้นของรางรถไฟนะ ไม่เข้าใจก็ ก็ ก็ไม่ต้องเข้าใจนะ ก็ถ้า part หน้า part หน้าก็จะมาสอนวิธีการวางชานชาลา ชานชาลา แล้วอะไรการต่อขึ้นลงฮะ เออไหนๆก็พูดคำว่าขึ้นลงแล้ว สามารถ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ มันร้อน สามารถต่อให้ขึ้นแบบนี้ได้นะ แต่ว่ามาทำตรงนี้ ขึ้นแบบนี้ สามารถต่อให้มาเป็นอย่างนี้ได้เลย สูงเกิน อย่างนี้ อย่างนี้เลยแหละ แล้วก็ เออใช่ power rail นะ ไม่ ไม่สามารถวางแบบนี้ได้นะ ไม่สามารถวาง ตรงแล้วเลี้ยวเลยฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ให้ ให้เราเอารางปกติมาปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวนะ มันก็เป็นอย่างนี้ฮะ มันก็เป็นเกม เกม เกมหนึ่ง ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวซ้ายก่อน ประมาณนี้แหละ ไปไม่ขึ้นมา กดไปฮะ มันก็จะลง สายเร็วไม่พอ เรา เราสามารถใช้ power rail ต่อขึ้นได้ ต่อเยอะๆเลย เราจะได้แรงๆ เร็ว เร็วกว่า Formula วันสิ โอเคไป มาแล้วล้อเลี้ยงทำไมมันต่ำอย่างนี้เนี่ย โอ้ ก็ประมาณนี้คลิปนี้ ก็ part หน้าก็จะมา โอเคเนี่ย ก็คือเวลาผมถ่ายคลิปอะมัน ก็คือบางทีมันมักจะนึก นึกของสำคัญได้ทีหลังครับ ก็คือเรามาสอนเลยดีกว่า อันนี้ครับ dropper มันจะมีอยู่สองแบบนะ ก็คืออีกแบบหนึ่งมันก็เป็นแบบยิงนะ เออเดี๋ยวอันนี้ slime ball นะ ไปเจอตัวเป็นเยลลี่ฮะ แล้วก็ได้มา ครับ ก็ ก็ขอแถลงการเกี่ยวกับเรื่องราวนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเอาคลิปลงนะ ก็เพราะว่า มันติด มัน มัน มันมี มัน มันไม่ว่าง โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย